หยุด มึงสิไปไส
ฮะ
สิไปไสนี่
สิไปลิ้นน้ำหมูหน่อยนึง
Okay.
โอ
หมู่โทรส่วน้กีนี่นะ
หน่อยหนึงตลอด งั้นลักเงินวิ่งและบ่
บ่ไปลักบ่ได้เอาเงินจิกกีบนะ
โว้ยมึงไปบ่ได้ละเฮียตลอดเบิ่งสิกวาดเบิ่งนี่
อ้าว
เบิ่ง
กดเลยนะบ่ได้เอานะ แหวนกีบในโทรศัพท์อันนี้นะ บ่มี
อยู่ตาย
โอ้ยอันนี้เงินกีบอันนี้โอ้ยซื้อเหล้าใส่หมู่
อยู่ตายพ่อให้
อันนี้
โอ้ย
นี่กูว่าแล้วนี่
โอ้ย
นี่ กูว่าแล้วเงินกูเฮียตลอด
บ่มีแล้วมืดบัดนี้นะ
มันยังมีอยู่
มืดแล้ว
มันยังมีอยู่เห็นอยู่ มันยังมีมันยังมี มี
บ่มีมันมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วบ่มีแล้วมืดใบเดียวละ
อืมบัดอีหลีบอก
มืดแล้วมืดอีหลีแล้ว
แม่กูฮู้เด้อเอาลายใบเด้อ
บ่มีมืดแล้ว
มึงได้นอนนอกเฮือนแท้ๆ
เออไปเลยเด้อนี่นะ
เออไปไปไปฟ้าไปฟ้ามาเด้อ
โดยโดยโดย แม่ บ่ได้กินกูดอกนี่ มีอยู่ <laughs>